อ่า
ชาร์จอะไร
ดู YouTube ก่อน
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คุณดูสิ
ไปดู YouTube ก่อน YouTube มันมาแล้ว
มาเลย
ได้ได้
แต่กล้องไม่ออก
ภาพไม่ กล้องมันดับไปแล้วเหรอ
อ้าว
กลุ่ม <laughs> ใครวะพี่ คิว
มันอาจจะเป็นที่เน็ตอันเนี้ย
การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมนะคุณ กล้องไม่มา เนี่ยมันได้แล้วเนี่ย
ต้องไปดูไอ้นี่สิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนดู
YouTube ก็มาแล้ว
คุณเห็นเหรอ
เออ
นี่ไงครูทานไลฟ์ไลฟ์สดนี่ไงมันแจ้งเตือนผมแล้ว
เห็น YouTube มาแล้ว
เฮ้ยพี่อันนี้ไม่ได้กดไลค์
อ่าผมเข้าไปดูกล้องขึ้นอยู่กล้องขึ้นอยู่คุณบิ๊ก
กลุ่มส่วนตัวใช่ไหม
ส่วนตัว ฮะ
กล้องขึ้นใน YouTube ก็ขึ้น
ขึ้น
อ่า ขึ้นแล้วนี่ไง
ชัดเจนไหมอ่ะ เดี๋ยวติด
คุณได้ยินเสียงปะ
ได้ยินได้ยินหมดเลย
คุณได้ยินเสียงผมไหม เสียง เสียงในไลฟ์นะ
นี่ฝั่งนี้ก็ได้
ได้ยินได้ยินเสียงในกล้องก็ได้ยิน
โอเค
เสียงในไลน์ก็ได้ยิน
มันสะดุดไหมอ่ะ
ใน YouTube สะดุดไหม
ไม่ไม่ไม่
มันสะดุดไหมอ่ะ
มันแค่ delay เฉยๆ
เนี่ยแต่ตั้งนิ่งละ
มันแค่ delay แต่มันไม่ได้สะดุด มันมา มันมามันมา
แต่เดี๋ยวในคนในคนเข้ามาดูมันต้องบอกว่าสะดุดอยู่แล้ว
ใน YouTube มาแล้วผมเห็น
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ โอ้ ผมว่ามันค้างว่ะ
ใช่มันค้าง